สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป็นตาแซ่บร้านดังผุดไอเดียสุดล้ำอึ่งไข่ดองเกาหลีแถมชื่อไฮโซอึ่งมากาเสะกลายเป็นไวรัลฮิตสุดปังในโลกโซเชียลเมื่อร้านอาหารชื่อดังกูจาดองทะเลดองเกาหลีต้นตำรับสาขาหัวหินผุดเมนูแปลกสุดล้ำไม่ซ้ำใครอึ่งไข่ดองเกาหลีแถมตั้งชื่อเมนูไฮโซอึ่งมากาเสะโดยปกติแล้วทางร้านกูจะดองจะมีเมนูอาหารเกาหลีต่างๆโดดเด่นโดยเฉพาะเมนูทะเลดองเช่นแซลมอนดองปูดองกุ้งดองและหอยดองทว่าล่าสุดทางร้านก็ได้มีไอเดียใหม่หนึ่งเดียวที่แรกในประเทศไทยเมนูสุดพิเศษอึ่งไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีและอึ่งไข่ดองน้ำปลาแถมทางร้านยังการันตีความสะอาดเพราะว่าพิถีพิถันในการคัดเลือกน้องอึ่งทุกตัวคัดไซส์อย่างดีมีคุณภาพตัวใหญ่ไข่แน่นงานนี้ทำเอาชาวโซเชียลแตกตื่นตื่นตาตื่นใจกับเมนูพิเศษทั้งคนดังเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และผู้คนสนใจมากมายเขาไปลองสั่งเมนูสุดล้ำถึงจะเป็นเมนูสุดแปลกแต่บอกเลยว่ายอดขายปังเวอร์เหล่าลูกค้าจากทั่วทุกสารทิศแห่แหนเข้ามาจองออเดอร์น้องอึ่งกันอย่างล้นหลามจนล่าสุดตอนนี้ทางร้านแจ้งผ่าน Facebook ว่าปิดรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วเจอเมนูนี้อีกทีในปีหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ